ในสมัยก่อนเราทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มในชีวิตประจำวัน เส้นฝ้ายและเส้นไหมจึงไม่มีความละเอียดและคุณภาพสูงมากนัก ผ้าไหมชั้นดีจึงต้องสั่งทอพิเศษจากจีน อินเดียหรือญี่ปุ่น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้สนับสนุนการทำผ้าไหมในประเทศให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นมาช่วยหาแนวทางการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่ให้คุณภาพดี ซึ่งพบว่าไหมพื้นบ้านที่ภาคอีสานของไทยส่วนใหญ่ให้เส้นใยน้อย แต่มีต้นหม่อนพันธุ์โคราชที่มีคุณภาพดี จึงได้พัฒนาและปรับปรุงการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของไทยให้ถูกต้องเหมาะสม ให้ความรู้แก่บุคลากรของไทย สร้างให้การทอผ้าไหมเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศไทยจนถึงปัจจุบัน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย